สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เรามาทำแกงเห็ดครับ เป็นแกงเห็ดชะอม แกงแบบนัวๆใครที่ชอบแบบนี้วันนี้ห้ามพลาดนะครับผมแกงแบบร้อนๆบอกได้เลยครับข้าวเกลี้ยงหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้แม่บ้านชอบมากๆเติมข้าวไม่หยุดเลยครับ มาดูส่วนผสมของเครื่องแกงกันครับก็จะมีตะไคร้หนึ่งต้นหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหอมแดงสามหัวนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับจะได้ตำง่ายๆ กระเทียมไทยหนึ่งหัวครับแล้วก็พริกสีเขียวสีแดงนะครับประมาณสิบเม็ดเป็นพริกขี้หนูก็ได้พริกแดงจินดาก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตำรวมกันแค่พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือแกงกันเลยครับอันดับแรกครับให้นำเครื่องแกงที่เราตำได้มาคั่วในกระทะร้อนๆนะครับน้ำมันไม่ต้องใส่นะครับ พยายามคั่วให้เครื่องแกงของเรานั้นส่งกลิ่นหอมนะครับเวลาแกงเสร็จออกมาจะได้หอมกลิ่นสมุนไพรนะครับผม จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือว่าประมาณครึ่งลิตรนะครับผม จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดครับแล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปได้เลยครับ น้ำหนักของเห็ดฟางที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่หน่อยก็ผ่าครึ่งนะครับถ้าเป็นดอกตูมเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องผ่าก็ได้นะครับนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับผม จากนั้นก็มาดูเครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำปลาครับประมาณหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาครับ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับประมาณสองช้อนหรือว่าใส่ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับ พอเห็ดฟางสุกแล้วเราก็ใส่ชะอมลงไปได้เลยครับชะอมที่ผมใส่ในวันนี้ประมาณสี่สิบกรัมนะครับใครชอบมากก็ใส่มากได้ตามความชอบนะครับแล้วก็ใบแมงลักนะครับผมใส่ลงไปเนี่ยเพื่อเพิ่มความหอมก็จะทำให้แกงเห็ดกับชะอมของเราเนี่ยหอมน่าทานขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ใส่ลูกโดดเป็นพริกสีแดงลงไปสักนิดหน่อยนะครับเพื่อให้น่าทานมากขึ้นนะครับ เอาละครับ เสร็จได้ทานแล้วครับสำหรับแกงเห็ดชะอมของเราในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบแกงประมาณนี้ ชอบแกงแบบใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆก็แนะนำเลยนะครับ เมนูนี้เหมาะมากๆครับ แค่มีเห็ดกับชะอมนะครับ เนื้อไม่ต้องใส่ หรือว่าถ้าจะใส่เนื้อเนี่ยขอแนะนำให้เป็นเนื้อปลาทูเนื้อปลานะครับ ก็จะเหมาะเข้ากันสุดๆนะครับผม อร่อยมากๆครับ เมนูนี้ง่ายด้วยประหยัดด้วยนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่ครับวันนี้ ตักใส่ถ้วยร้อนๆเลยครับ มาทานด้วยกันครับผม เดี๋ยวผมยกหม้อข้าวมาเตรียมรอเอาไว้เลยดีกว่าครับ เพราะว่าข้าวจานเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอนนะครับผม แม่บ้านกระซิบบอกมาว่าถ้าทานกับปลาทูทอดเนี่ยจะเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆครับ เอาละครับ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำทานกันได้นะครับผม วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับ